สะพานเลยไง
นู่นจะได้โลกว่า โอ้โห ดูนี่ โอ้โห 3 โลแล้วมั้งเนี่ย 2 โลกว่า 3 โลเลยนะ นึกว่าน้อยๆ
เราซื้อได้เป็นขวดขวด
วันนั้นที่ใครก็ได้มาผมเต็มสะพาน
อะไรนะ
ก็ได้ 7 โลไปกับ 5 โล
เท่าไหร่ เต็มสะพานเลยไง เลย แล้วรถยางยิงเลยปะล่ะ
แม่เข็มช้าไปหน่อย
เข้าผมสายเข้าผมสาย
ผมดูคลิปพี่ผมติด ภาพติดตายที่พี่ยิงปลาบึกยอดไม้
ยังเห็นอยู่
โอ้โหมันลอยทั้งตัวเลยเนาะพี่เนาะ
ทั้งตัวนั้นนะแต่มันไกลมากเลยนะ จริงๆมันไม่กะจะยิงอะมันขึ้นไกลเกินก็เลย มันขึ้นมากะจะยิงเล่นๆนั่นแหละก็เลยเอาไปลงเอา โอ้โหขึ้นนี่50 เมตรอะ จาก
ผมยิงที่สะพานไฟขวางอ่ะประมาณ น่าจะเกือบ50 เมตรอะยิงกันไปอ่ะแม่งแทงขึ้นมาทั้งตัวหน้าสะพานอ่ะ
อ๋อ หน้าสะพานเลย
ผมนี่เจอคนแรกเลยปลาบึกอะแม่งแทงขึ้นมาทื่อๆเลยยิงกันไปสองคนอ่ะ
โอ้โห
ผมน่าโดนที่ปลายเลยปลาต้องหัวเข้าอ่ะ
หน้าโดน
ไม่ได้เลยตัวนั้นอ่ะ
ถ้าโดนนี่เอายังไงนะ
ยิงก็บอกพี่
ทิ้งกระบอกเลย
ถ้าก็อย่างกระบอก
ไม่
พี่อุดปะ
ไม่ได้อุดเลย
ต้องอุดพี่
ไม่ได้
หาอะไรอุดส่วนมากพวกผมโดนกันก็จะทิ้งกระบอกแล้วก็ถ้ามีพวกทุ่นมีพวกอะไรก็เกี่ยวกับหลีดไว้แล้วก็ปล่อยมันแล้วก็เอาหาเรือตาม
มันไม่วิ่งสวนไปตรงบานเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันตอนนั้นไม่มีใครโดนมันมีแต่ชุดล่างอะยิงโดนแล้วขาด โหแม่
เช้านี้น้ำเสียนะครับนะ น้ำเสีย ตรงบานนั่นนานาเขายิงนาเขายิงได้ ปลาขาว2-3 ตัว ผมไม่มีไฟฉาย <laughs> ไม่ได้ไฟฉายมา มานั่งจ้องบิ๊กวายแต่น้ำเสีย โอเคก็มารอดูว่าจะเจอไหมตรงนี้ ถ้าไม่เจอก็น่าจะไปสะพานเดิมครับช่วงเช้า เมื่อวานกดไปทีสองที ดูตรงนี้นะครับนะ มีน็อกอยู่นะ น่าจะเป็นทั้งคลอง แต่ไม่มีเรือครับ ปลาอะไรไม่รู้นะไกลๆ มีแต่ปลา โดนตัวนึง ไม่รู้ปลาอะไรนะ แต่โดนนะ โอ้โดน โดนของใหญ่แล้วอะ ยี่สกกันนะ โอ้โหโดนยี่สก ไม่อยากจะเชื่อเลยกันนะ สาวเลยดีกว่า โดนยี่สกครับ เห็นไกลๆเห็นแค่อ้าปากพงาบพงาบ ยิงมาโดนยี่สกเฉยเลย โอ้แรงแรงแรงนะครับยังแรงนะ โอ้แรง แรงเลย สาย120 ปอนด์ของผม เป็น ติดแล้ว โดนยี่สกเฉยเลยอะ โอ้โห เดี๋ยวผมเคลียร์เชือกดีๆก่อน โอเคครับนะมา ลองดู หรือเปล่า เสียวอยู่เนี่ย เฮ้ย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  ไม่มีของที่มีค่าใช่ไหม โอ้ ไต่ตามต้นมายาลาบไปแล้วกัน ครั้งแรกนะครับกับการยิงปลาน็อค ต้องลงทุนขนาดนี้ไหมเนี่ย แต่น่าจะใหญ่นะไซส์2 โลได้มั้งผมว่านะ ลองเหยียบไม่หักดูก่อน ไม่มีเรือ ก็เลยต้อง เฮ้ย คอยไต่ไปตามต้นไม้ลาบแล้ว โอ้โหใหญ่นะครับมันนะ เริ่มเลย ผมว่าน้อย ไม่เห็นนะไม่เห็นในน้ำไม่เห็นเลย ผมก็สุ่มยิงมาโอ้โห โคตรใจ เฮ้ย เฮ้ย เกาะไม่มีที่เกาะ โอ้โหนะ ไม่นึกว่าจะใหญ่ขนาดนี้ นึกว่าจะได้โลกว่า โอ้โห ดูนี่ โอ้โห3 โลแล้วมั้งเนี่ย2 โลกว่า3 โลเลยนะ นึกว่าน้อยๆเห็นปากพงามนิดเดียว สุ่มยิงไปนะโอ้โห เดี๋ยวขึ้นไปดูบนบกครับ โอ้ยลงแล้วลงแล้วจมน้ำแล้ว นักลงทุนนะ ดูเข้ามา โอ้โห เริ่มไข่เต็มท้อง ครั้งแรกนะยิงปลาน็อก นี่ฮะ แมงขึ้น นี่ครับนะ โอ้โห โคตรใหญ่ ครั้งแรกยิงได้ใหญ่ขนาดนี้เลยเนี่ย โอ้โห มาจากไหนเนี่ย ผมเห็นอยู่ 3-4 ตัวแล้วนะตัวนี้ สุ่มยิงไปนึกว่าไซส์ประมาณโลกว่าๆแต่มองไม่เห็นแล้วเห็นแค่ปากมัน เห็นอยู่เรียงกันอยู่2 ตัวมั้งไกลๆ ก็เลยสุ่มยิงเอา โอ้โห นี่ก็มาละ นี่ โคตรใหญ่ ประมาณ3 โลได้อยู่มั้งไม่ก็2 โลปลายๆฮะ โอ้โห นู่นมีน้า เขาพายเรือ พายเรือหาปลาอยู่ ไม่รู้ได้กันหรือยังนะ โอเคครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์ปลาแล้วก็ ลุยต่อเลยนะก็จะไปดูปลาดูตรงสะพานสักหน่อย หมาหรือยังครับนะ หมาหรือยังครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์ปลาแล้วนะ ลองดูสักน้ำดู ปลาอะไรนะ ตัวนี้อะไรนะ ปลาน็อกครับวันนี้ เอ้ายิงตัวใหญ่ตัวน้อยนี่คือยังไงเนี่ย ผมว่าผมยิงใหญ่กว่านี้นะมันได้ตัวแค่นี้ สะพานหนองแก้วนะ มีนานาเขายิงกันเยอะมากเลย
ตรงนั้นโกงตรงนี้โกง หลายโกง เย็นทั้งนั้นเลย แต่นั้นนายโกงกลับบ้านเลย เดินกวน
สองตัวแล้ว
มันแกะไม่ไหว
อย่างนี้เนี่ย
แกะไม่ไหว ให้ผมช่วยแกะไว้แล้ว ห้ามเอาห้ามขาดอ่ะได้ป่ะห้ามขาด แห5 ปีแล้วนะ
ฮะ
แห5 ปีแล้วนะ
โอ้อย่างนั้นผมไม่เอาดิ ปลาอะไร ตะเพียน เปลี่ยนจากแห่เป็นปืนดีกว่าพี่บอลเปลี่ยนจากแห่เป็นปืนดีกว่า
แค่นี้
อุ้ย
แน่นอน
เอาเลยดีกว่า ไหนๆก็มาแล้วนะ
พี่ลุงบอกแกะไม่ไหวแล้ว แกะบ้านนะไม่เรียงแล้วเมื่อกี้นี่มันโดนมันแหห่าง เห็นปากอยู่ผมใหญ่เลยเลือก หายไปเลย
ตะโกก
ลองกลับไปแล้วมั้งครับ
ไม่โดน ตายคาที่ โอเคครับนะถึงเดินมาชั่งดูนะ กล้องแบตหมดนะอาจจะใช้กล้องโทรศัพท์นะ มา3 โลนะฮะ3 โล 1หักลูกดอกไป1 ขีดน่าจะ3 โลครับ ผมคิดว่าประมาณ2 โลกว่าๆเนี่ยมัน3 โล โอเคครับ